ค่ะ วันนี้มากินส้มตำกับแม่น้องกันนะคะ วันนี้กินตำป่าค่ะ มีตำป่ายั่วๆค่ะ นี่ค่ะ
สั่นเบาๆนะแม่
นี่ค่ะ แล้วก็มีห่อหมกนะคะ แล้วก็มีขนมหวานจ้า นี่ค่ะ ขนมหวานนะคะ ขนมหวานรวมมิตรค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ก็มีผักสดค่ะ มีชะอม มีผักสลัดแก้วนะคะ มาค่ะ เรามากินกันเลย ดีค่ะ มาค่ะ ไปกินส้มตำกันนี่ค่ะ ส้มตำยั่วๆค่ะ กินคนเดียวนะคะ กินคนเดียว มีสตอด้วยนะคะ สตอก็ดำๆ มาค่ะ มีขนมหวานด้วยนะคะ
วันวันวันกูออกมาได้แล้ว
กินกันเลย ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องน้องกันนะ Channel นะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ ช่องน้อยๆนะคะ ชอบดูก็เข้ามานะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ อืม
วันวันวันกูมาแล้ว
ไปมาดูข้าวแหนมหน่อย
บอกเลยแม่ปืน เอ เค
ไปกลับด้านนะ
ลูกซอง
กลับด้านค่อยๆนะ
วันวัน
ให้มันแตก บอกไปดูมันก็ยืนดูจริงๆเนาะ ประตูด้วย ปิดประตูด้วย อืม ยุงเข้า อร่อยมากเลย
เกมเขาอย่างดีเลยอะมึง เกม
อืม ต่อ
อยากสอน
ต่อดำดำ กลับไปยัง
กลับแล้วกลับแล้ว
ใกล้หมดแล้วมั้งเจ๊
เบื่อไป
ไฟไม่แรงมันเลยแตก
แตกปะน่ะ
แตกสองลูก ที่เหลือเป็นลูกเหมือนเดิม
ฮะ พ่อ ก่อนถามถึงนี้พ่อยังไม่ตีบ้านเราเลยนะ
กูไม่เห็นนะกูว่ากูไม่ได้ปล้นกูกูก็ไม่ขึ้น
ก็อม
ถ้ามันไม่ปล้นกูก็ไม่ขึ้น
โอ้ยไม่ต่อตีบ้าน เกมลื่นมาก
ไอ้อิ่มแล้วเหรอ
แต่มันยากหน่อยอะ
อิ่มแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ
ห่อหมก ห่อหมกใส่ใบยอ
ตอนเกมนี้เองเลเวลเท่าไหร่
อืม
เกมเนี้ย
อร่อย
อ่ะฮะ อ่าฮะ เออเลเวลสอง เฮ้ย ไม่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 ได้เล่น
กินห่อหมกอย่างเดียว
เราต้องฆ่าคน
เต็มไม่เอาแตงโมออกจากถุงละ
ไว้ก่อนไว้ก่อน
ไม่เอาเข้าตู้เย็นไว้
ปวดขี้ว่า
ซื้อแตงโมมาลูกละสามสิบบาท ทำไมเขาคิดตังค์ผิดทำไมเขาทอนสิบเอ็ดบาท เราก็ไม่ได้ดูนะ จับเงินด้วยก็เดินเลย
ทำไมเราตายแล้ว
ซื้อสามอย่างซื้อสลัด สามสิบเก้าบาท
เราอยู่บนต้นเออไม่ใช่นายอยู่ไหน
สลัดสามเก้า
เราอยู่แท่นแท่นสีเยอะๆแท่นสีดำอะ
ข้าวยี่สิบ
ยังไม่เคยเล่นเลย
แตงโมสามสิบ
แต่ก่อนเราอู้ ใช่ใช่
หกสิบ
ไหนอะ อ๋อใช่ใช่ฉันเจอนายแล้วฉันตายแล้ว
หกสิบเก้า
เพื่อนมาหาเราแท่นสีขาวหน่อย
แปดสิบเก้าตรงก็ถูกแล้ว
ฮะ
คิดตังค์ผิด
อันนั้นไม่ใช่เรา เราเสื้อสีดำ อืมอืมอืม ลองบินไปลองบิน
เขือเหลืองก็มี
ลองแล้วเพื่อนเราแป๊บนึง วันช่วยด้วยเราลากตัวอะไรมาไม่รู้ นายรอตรงแท่นสีดำอ่ะ ตัวอะไรตามกูมาตลอดเวลาเลยวะ ใช่ใช่ใช่นี่ไงอยู่ไหน นี่ไงอยู่ไหน